ฮึบ เฮ้ย
นี่เขาเรียกปลาอะไรวะเนี่ย
เสียเรียบ
มึงมาดูอะไรดีๆเฮ้ยมาดูนี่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 ก่อน อืม
ดีไหม
หมกเกลือมา เอาทิ้ง ไว้นี่แหละ ไปเฮียไม่ต้องทำแล้วว่าขับรถไปตลาดแล้วจบ
ซื้อกะเพรากิน
เออเก็บฟงเก็บฟุตปั่นจักรยานหาปงหาปลาตั้งนานทิ้งไว้แม่งนี่แหละเฮียไม่ยายขอพริกแน่เด้อเออเอาโลดจอบหลอยปลาชาวบ้านครับ ถ้าได้ถือเป็นเรื่องโชคดีของเรานะ
น้ำเดือดแล้ว
ไหนดู โอ้ มามามาค่อยๆเท ระวังหม้อคว่ำนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวิกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กดี จับปลากระดีหาเลี้ยงครอบครัว
สวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮ ไม่ใช่ดีกว่ากูเซียนเตื่อยแปปโฮเดี๋ยวขึ้นไปคุยข้างบน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการเป็นยูทูบเบอร์อะดูดีกว่ากูจะคิดคอนเซปต์อะไรได้แต่ละอย่างมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ยดู ของกูกระตรงกระติบกันเหนียว ไปเหี้ยขอขึ้นไปข้างบนก่อน ชีวิต ไม่ได้เรื่องเลย กูว่านะหว่านแหดีกว่าแล้วเราก็แอบเอาใส่กระเป๋าแล้วก็บอกว่าเราจับมือเปล่าได้เพราะว่าไทยบ้านเราไม่ค่อยถนัดไงสไตล์เรามันไม่ใช่สไตล์เรามันต้องใช้เครื่องทุ่นแรงโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะทำการหว่านแหแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะหว่านแข่งกับไอ้ทีมงานมันด้วยทั้งสองคนใครได้ปลาน้อยลงไปอยู่ในน้ำเดี๋ยวกูขอข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า
ฮึบ
เดี๋ยวขอขอดูก่อนนะ ฟังเสียงสายมันก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
อ๋อกี่ตัวแล้วชวนเพื่อนมากี่ตัวห้าตัวขออีกสักห้าเป็นสิบไปเดี๋ยวให้ค่าหัวคิวโอเค
ไป
จะเล่นอะไรก็เล่นเนาะเฮียจางชิบหายเลย
ให้ข้าหัวคิว
ในเมื่อคนดู request อยากจะเจออะไรชิวๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวจัดให้ครับ
เฮ้ยตึงพี่
ตึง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 
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เออ
โคตรตึง
โอ้มามาเด้อมาเด้อ โอ้ตึงจริง
อ้าว
ไข่เนี่ยไข่แน่นๆเลยเนี่ย ดูดิกี่ตัว ห้าตัวเอากูกูรอดแล้วตัวกูรอดแล้วงานนี้มานี่ตามมึงไล่สัตว์ห้าตัว
มา
โชว์ไปหนึ่ง skill ทำงานมึงได้ลงน้ำแน่สัตว์เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้าอองลีลูกสมุนของเรานะฮะไปลองโยนดูนะครับว่าจะได้ถึงห้าตัวไหมถ้าได้สามตัวนี่ถือว่าซวยอยู่นะแต่ถ้าได้เลยกูไปอ่ะกูซวย
ตอนนี้เราก็หาหมายนะครับ
เอาตรงนี้เลยเหรอตรงกูเลยเหรอ
หาเหลี่ยมนู้นหาเหลี่ยมนู้นหาเหลี่ยมนู้น
อ่าได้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 โอ้ย
ที่เราดูยูทูบมา
อ๋อ เดี๋ยวให้ลูกกระจอกทำการหวานนะครับจะได้กี่ตัว
ต้องได้เยอะกว่าห้าตัวใช่ไหมพี่แจ็ค
เออ ว้าว มึงก็เตรียมตัวไอ้สัตว์ <laughs> มึงคิดมึงจะรอดไหม
รอดได้เยอะกว่าห้าแล้วกัน
เอ้ยมั่นใจนะเอาดึงขึ้นมา
โอ้โหพี่
อุ้ย เฮ้ย อุ้ย
โอ้โหหนักเกิน
โว้ย โว้ยเฮ้ย โว้ย เฮ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย เดินไปหาพรบอทางอยู่นี่ คุยไปลงตรงนี้เลย เดี๋ยวเก็บโอ้โห
เป็นเซียนได้ไหมพี่แบบนี้
โอ้ กูให้เป็นเทพเลยเฮียไม่ต้องเสียไล่สัตว์โอ้โหปลานิลตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย
ว้าว
โอ้ยเฮียนี่เกิดมาเพื่อทำบาปเลยนี่หว่าเนี่ยโอ้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหนับไปถ้วนเลย เฮ้ยมึงช่วยเก็บก่อนดิ
พี่ช่วยจับปลา
ไม่ต้องนับแล้วแหละเหลือไอ้บุ๊กทีเนี้ยก็ถ้าไอ้บุ๊กได้มากกว่าห้าก็ชนะกูอ่ะ อุ้ยอันนี้นี่นี่เขาเรียกปลาอะไรวะเนี่ย
พี่แนะนำดูปลาก่อนดูปลาก่อน
อันนี้เรียกปลาอะไร ใช่เหรอ ปล่อยตัวเล็กเราปล่อยสดๆเลยนะครับนี่โอ้โหหากินไม่ได้ที่ไหนนี่อยู่ที่บ้านไร่ของเรานั่นเอง นะครับ
แรงๆยืนแรงๆเลย
รอบนี้มากันแบบชิวๆเด้อพี่น้องเอามึงว่าไงบุ๊ก
ก็เยอะกว่าห้าตัว
แต่ทำไมต้องออกเวหน้าเสียไปแล้วล่าสุด ไอ้รู้
เยอะสิบห้าตัวนะ
ต้องโดดนะ
โอ้ย
โอ้ พอดีแล้วไม่ต้องไปหาคงหาไข่อะไร
โอ้ ไม่ต้องแดกเหี้ยแล้ววันนี้ปิ้งปลาต้มปลาก็พอแล้วไอ้บุ๊กอันนี้อันนี้ต้องคุมอันนี้ต้องอยู่ข้างนอก
มีแล้ว
อ้าวอ้าวว่ามีคนโดดน้ำแล้วไอ้สัตว์
มีคนโดดแล้ว
อ้าว
แจ้งว่าผมถ่ายให้
นี่กูจะมุมนี้อ่ะ
เดี๋ยวแล้วมีกระถางเรียกปลาก่อน
อะไรอะไรกระถาอะไร
<laughs> มีเหรอ
ผมว่าดู
ตื้อไปเลยไม่เอาแล้วกระถางเรียกปลา
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยมีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์
เอ้ยมีคาถาด้วยเหรอ
เฮ้ยมีว่าวด้วย
มีคาถาด้วย
อ่าดูดูดู
ไม่แต่ถ้าได้เยอะกว่าห้าคือพี่แจ็ค
โดด
ใช่
ใช่ลง ลงอีกรอบ
ไม่ไม่มึงได้ก่อนเอาให้ได้ก่อนดึงขึ้นมาให้ได้
อุ้ย
อะไร
ไม่ติดเลย
เกินห้าป่ะ
สี่เรียบ
ไป ขึ้นมานับก่อน
เอาใหม่งั้นค่อยลงใหม่
ไหน ไหนวะ ไหนห้า สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอางั้น
เออว่ะ เอาสวยละ
เอา
ไปไปไปเลิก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  ทำกินกันดีกว่าไปพอแล้วปลาเยอะแล้ว
ไม่แล้ว
ปลาเยอะแล้วพอแล้วไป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 
คือ
ทำกินดีกว่าเว้ย
ไม่แล้วคือทีมงานตกน้ำไปแล้วไงพี่
เออ
นี่วิธีเอาออกแค่พี่
ใช่ โอ้ย โอ้ หลังจากตกปลากันเอ้ยตกปลาเหี้ยอะไรกูก็พูดไปได้ยังไงตกปลาหลังจากที่เราได้จับปลากันไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปทำมาหาซิแตกแดกสลายาอยากเจไม่มานะคิดถึงไอ้เจหายเลยไก่ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยไม้กูให้ไม้มาเป็นเสียงหลังแล้วหน่อยแม่ง
ก็ชิวๆวันนี้
เออ
ชิวจัด
พูดอะไรนะเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะชิวๆเฮียอะไรนะ
ชิวมากพี่
ชิวคุยอะไรๆเฮีย สัตว์สภาพ บอกว่าถ่ายคลิปชิวๆมาฉากแรกก็ให้กูปั่นจักรยานลงน้ำก่อนแล้วเฮีย ชิวเลยแหละ
พี่หาจริงเนี่ยเปิดมาหากากเลยคนดูคนดู
เออ ไม่ต้องสับไปนะมึงปล่อยเร็วๆเลยนะเอาใส่แค่ใส่เพลงพอเออ
ใส่ ใส่พินมาติ้งติ้ง
เออ ยกความดีความชอบให้อองลีฮะเป็น มึงมาดูอะไรดีๆเฮ้ยมาดูนี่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 ก่อน มาดูไอ้พีงมาไอ้เฮียเชื่อกูดิ
ทำไมอ่ะพี่
มึงดูมึงมาดูในกล้อง เชี่ยพระอาทิตย์โคตรสวยเลยก้อนเมฆโอ้ย โอ้ย
ไปไปไปพี่
เชี่ย เอ้ย มึงดูดินะ เฮ้ย เฮียไม่มีใครตื่นเต้นกับพระอาทิตย์กูเลยไงวะเฮีย มา มองกูเป็นควยอะไรสัตว์ มองกูไหม มองกูทำไมวะบุ๊กมันมองกูไหม
อ๋อก็ที่พี่มันกินขี้มันไงมันจำได้
มัน ใช่เหรอ ขยี้กูจัดเลยเฮียกูกินตอนไหนสัตว์
อ่าเดี๋ยวขึ้นเลยสามสองหนึ่ง
จัดไป
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องบุ๊กเด็กท้องโบนะครับ
เฮ้ย กุชชี่เบลงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวเย่เย่เย่
อุ้ยงูนะ เหม็นแล้วพี่ ตัดตัดทำไมนะพี่
ให้ได้ภาพไงเหมือนเพื่อนหลังไง
โอเค โอเค
เราจะไปหาวัตถุดิบกันนะครับผมเป็นอ่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวแล้วก็พวกอ่า ผักที่อะไรที่เราจะไปหามาใส่ต้มปลาครับ เขาเรียกขา
ไหนพี่
ขา
อ๋อมันต้องเอาทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
บ้านสวนของเราเนี่ยจะมีหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่า จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผมชอบนะมันมีความเป็นเสน่ห์ของ บ้านสวนคนเราแม่งมักจะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองกับตามหาเนาะแต่จริงๆใช้ชีวิตยังไงตามใจตัวเองก็คือจบแล้วผมว่าไม่ต้องที่อะไรมากมาย เราอยากทำอะไรเราก็ทำอ่ะทำแม่งเลยเน้นทำแล้วแบบสนุกมีความสุขอะไรทำไปเรื่อยๆเป็นแนวทางให้กับพวกเด็กๆพูดไปเฮียไปเวสาระอีกแล้วกู เฮียพักนี้สาระเยอะเนาะเดี๋ยวคนก็มาคอมเมนต์ว่า พี่แจ็คไม่ใช่พี่แจ็คเลยอ่ะเอาจริงๆตัวตนกูเป็นอย่างนี้นะเออกูแบบชอบชอบอะไรที่นิ่งๆอย่างนี้แล้วอ่ะคือแบบเบื่อการที่จะต้องไปแบบ
ไปโวยวายอย่างเงี้ยพี่
เออมันเหนื่อย
มันตะไคร้เหม็นมากเลย
ตดกูนี่แหละไอ้เหี้ย
เออ
ได้ตะไคร้แล้วอ่ะใส่ไว้ในกระเป๋า
ถึง เออเดี๋ยวต้องไปกระเป๋านู้นมานะพี่
เออเป็นเพราะเซียนหลังเราต้องโทษเซียนหลังนะว่าเขาทำให้เราเสพติดแบบชีวิตแบบมาลายอยากอะดูดิทำให้เราอยากใช้ชีวิตอย่างนี้เลยแต่กูอยากจะรู้ว่ากูจะทำได้สักกี่ อี พี แต่กูก็เบื่อถ่ายทั้งวันถ่ายทั้งวันกับข้าวกูไปหาซื้อกินดีกว่านะดูจากทรงแล้วน่าจะกูน่าจะถนัดกว่า กูไม่ค่อยถนัดแบบทำกินเองนะตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะแต่เช้ามายังไม่ได้แดกเลย
คือจริงๆบ้านมีจานมีอะไรหมดทุกอย่างนะพี่
เออแต่อยากใช้ใบตองเสร็จไงให้มันเข้าระบบ ถ้าไม่งั้นแม่ง มันไม่คือใส่จานใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะ
จะยำใบตองกันแล้ว
อ่ะไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้เหรอ
ยำไม่ได้
ต่อไปแล้วก็ไป
โอ้โหแล้วมีทุกอย่างครับ
โอ้ยนี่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 
อะไรพี่
มานี่มานี่มานี่เคยกินไหม
มันคือลูกอะไรพี่
อ่า มะม่วงหาวมะนาวโห
เออว่ะใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนะ
เฮ้ยในกรุงเทพหากินยากอยู่นะพี่
ลองชิมก่อน ดูนะนี่ อืม
ดีครับพี่
หมกเกลือมา ลองลองลอง อืม
พริกเกลือเมื่อวานดีเลย
เหรอเออเกี่ยวไว้นะ ดูดิ อุ้ย แค่นี้แหละอ๋อ
โอ้โหมีทุกอย่างกันในนี้
นี่กระเป๋าโดเรมอนเลย
<laughs>
ไป ลุยหากับข้าว
เลยครับ
ไปไม่ต้องทำละปล่อยให้มันทำกันไปมึงว่าไหมเชื่อกูเอาทิ้งเลย เอาทิ้งไป ไว้นี่แหละ ไปเฮียไม่ต้องทำแล้วว่าขับรถไปตลาดแล้วจบ
ซื้อกระเพรากะเพรากิน
เออเก็บฟงเก็บฟุตปั่นจักรยานหาปงหาปลาตั้งนานทิ้งไว้แม่งนี่แหละเฮียก็รอมันทำให้เสร็จแล้วเราค่อยไปกินกับมันเราก็ซื้อของตลาดมาสมทบเลยง่ายๆทีเดียวจบมาถึงมันก็ย่างก็อะไรแล้วแต่มันไงวางไว้แม่งนั่นแหละเฮีย อู้ อู นี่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 
เนี่ยพี่ไข่มดแดงอยู่
ท่านผู้ชมนี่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  เดี๋ยว เดี๋ยวสอยไข่มันดีกว่า สอยไข่มดแดงไปใส่ไข่เจียวใส่ไข่เจียวนี่
ยำเหรอพี่ เอาดีใส่ไข่เจียวอร่อยเลย
เออใส่ไข่เจียวนี่แต่ก่อนอื่นกูว่ามึงไปหาใบมะกรูดกับกูก่อนดีกว่าตอนนี้มึงนี่ชวนกูลำตลอดเลยชวนกูแวะตลอดเลยเฮียโอ้ยมีครบทุกอย่างเลยดู โอ้ยนี่นี่มามามา
เป็นมะขามเทศนะครับพี่เราก็จะแกะอันนี้ครับ
เป็นแกะเนื้อมันก็จะเป็นอย่างนั้น
แกะมาเป็นขาวๆอย่างนี้
อ่าแล้วอ๋อ
เสร็จปุ๊บเราก็แกะ เอาเม็ดน่ะ อืม
อ๋อ
แกะเคี้ยวเม็ด
เอากินส่วนดำๆมัน
ใช่เป็นเหมือนเมล็ดแตง
อ๋อแต่อันนี้มันกินไม่ได้
ยืนไม่ได้พี่มันผม
เนี่ยตัวเนี้ย
ใช่
พวกนี้คือกินไม่ได้เหรอ พวกนี้เขาไม่ให้กินเขากินอันนี้
เขาห้าม ครับ
อันนี้เหรอ เป็นช่อเลยว่ะเฮ้ย ดูดิ
เอาดี
เป็นช่อเลยนะหาบ้องหาอะไรดิ
<laughs>
เนี่ย
ตัดไม้พงไม้ไผ่
เป็นช่อเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้
ต้นอะไรวะ
นี่เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนนะ อืม
มาเป็นดอกเลย
อืมมันเป็นดอกเลยดูดิเนี่ย อืมไตโคมเกาะทั้งนั้นเลย
โอ้ได้ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
อืม หวานปากเลยท่านผู้ชม
พี่
ไปเถอะกูจะไม่ได้หาละเฮียใบมะกรูดเนี่ย แม่ยายขอพริกแน่เด้อ
ครับ
เออเอาโลด
โหไม่ใหญ่เสียงไม่ใหญ่อะพี่
ใช่
มีทุกอย่างอะ อุ้ยไม่เผ็ดอะพี่
ไม่อร่อยเลย ไปใช้ได้
ตอนนี้กูก็มะกรูดเมื่อกี้ พี่ร้านนี้ทำไมเป็นสีเงี้ยพี่แจ็ค
ไหน คนละสายพันธุ์
จริงเหรอพี่
อันนี้เขาเรียกว่า
นี่สายพันธุ์แล้วพี่
อันนี้เราพันธุ์แลคโตบัสเซอร์ตัวเนี้ย
ลูกปลูก
เป็นพริกนำเข้าจากอเมริกาเนี่ย
สายพันธุ์อะไรนะพี่
เม็กซิโกมาเกอร์
ไม่เมื่อกี้บอกแล็ก <laughs> มันคือชิวๆจาง
ไอ้สัส มึงจะเจอไหมนี่ใช่ใบมะกรูด
ๆอุ้ยอันนี้เป็น
ต้นหอม
โอ้โหเดินมาเจอต้นหอม
ไม่ เบาๆนะ แล้วเขาแจ้งตำรวจตอนนี้เรามาลักเขาอยู่นะไม่ใช่บ้านเรานะ ไม่ใช่บ้านเรานะเฮีย ฮัลโหล มีผู้ใดอยู่บ่ครับ บ่มีสิลักของละเด้อ ไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย จอบหลอยปลาชาวบ้านครับผม ถ้าได้ถือเป็นเรื่องโชคดีของเรานะ ช่อน
อุ้ยปลาช่อน
ช่อน เห็นไหม อุ้ย โอ้ยปลาช่อน เฮ้ย ปลาเราเยอะแยะเราจะมาขโมยของมันที่อะไร
ไม่เอามาแบ่งเขาไหม
อะ เอาของเรามาแบ่งเขาดีกว่าไอ้เหี้ย
จะดูตัวเดียว
กูเห็นก็ได้ปลาช่อนตัวเดียวเขานางสารเลยครับกินไม่ลงเลยเหี้ย
ตัวเท่านิ้วโป้ง
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนของเราเลย
ที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้อะเชื่อกูเอาทิ้งเลย เอาทิ้งเลย ไว้นี่แหละ ไปเฮียไม่ต้องทำแล้ว
หัวแต่แต่มีเยอะอยู่ตะเบียงวันนี้ที่เราจะหานะครับ
เออเออ เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดเข้าไปเปิดนู้น
อันนี้เป็นอ๋อโอเคโอเค
เปิดนู้นเปิดนู้นไปตอนนี้เราได้วัตถุดิบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อแต่ขาดอยู่อย่างหนึ่งเนาะน้ำเครื่องดื่มอัลกอนิทีนว่ะ
เครื่องดื่มอากาลาทีน
ใช่เดี๋ยว import ให้เซียนหลังส่งอัลกอนิทีนมาให้หน่อยตอนนี้เราเสพติดความเป็นไทบ้านนะครับผมชีวิตแบบมาลายาของเซียนหลังหลังจากที่เราไปหาเซียนหลังมาถ้าใครที่ติดตาม อี พี ที่ผ่านมานะครับผมก็จะเคยดูมาบ้างก็คือเคยมาถ่าย อี พี แรก อี พี สองที่มียกล้อรถไถขับ เอ ที วี แต่รอบนี้มามันเป็นอะไรที่ผสมผสานความชิลเข้าไปด้วยนะครับแล้วนี่มันเป็นไก่ที่แบบผมเลี้ยงเองนะโคตรเท่เลยอ้าปากหาพ่อเหรอ ดูนะไก่แม่งอ้าปากทุกตัวมันเข้าทางไหนวะ ไก่ผมแม่งไก่พันธุ์แท้นะนี่ดูดิเนี่ยเป็นไก่ชนทุกตัวเลยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บไข่ไก่กัน โอ้ วินิ่มเลยเนี่ย หอมอ่ะ อืม เฮ้ย ได้แดกไหมครับ
เยอะไปบ่ายบุ๊ก
เป็นเว้ยเป็นว่ะ มันเป็นว่ะ
ทำอะไรกินพี่
วันนี้เราเมนูต้มปลานะครับตอนนี้กำลังขูดเกล็ด ปลาที่เราจับมาได้นะครับนี่ เล่นกันหน้าบ่อกันเลยทีเดียวนะฮะขออนุญาตขูดเกล็ดปลาก่อนนะครับแม่งกูไปเรียนรู้มาจากไหนกูเก่งแม่งทุกอย่างเลยกูทำได้กูทำเป็นแต่เกิดเลยว่ะดูดิ ขูดเกล็ดปลาหาปลาจับปลาแม่งกูเก่งเก่งจริงๆกูเกิดมาเก่งเกินเกิดมาแม่งก็ทำเป็นหมดทุกอย่างเมนูนี้แอบเซอร์ไพรส์เลยว่ามีสามอย่างก็คือต้มปลานะครับผมแล้วก็ปลาหมอย่างเกลือนะครับมีไข่เจียวด้วยเป็นไข่จากฟาร์มเป็นไข่ที่เพิ่งออกจากรูตูดไก่มันหมาด
อร่อยหกสกปรกสิบ
เขาแดกได้เราก็ต้องแดกได้อะจะสกปรกจะอะไรขนาดไหนอะขี้กูยังแดกมาแล้วเลยกลัวอะไรอะ
น้ำสะอาดก็มี
ไม่ใช้มันต้องใช้น้ำคลองถึงจะได้ feel นี่เราก็ได้วัตถุดิบบางส่วนแล้วใส่เข้าไป ไม่ต้องเน้นหรูหราอะไรมากมาย อืม
นี่เมนูอะไรครับพี่
ต้มปลาครับ
วันนี้เซียนบุ๊กกำลัง
ต้มปลาไม่ต้องหนามาก
ทะเลหก
อร่อยหก
อุ้ยตัวนี้มีไข่นะพี่ ที่จากดูมา
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ตัวนี้มันมีไข่
รู้ได้ไงอ่ะ
เดา
เดี๋ยวนี้เริ่มฉายแสงแล้วอ่ะ
อืม
เริ่มมีบทบาทแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าชุบอะไรครับเนี่ยเขาเรียกจิ้มอะไรฮะ
ว้า อ่า ไม่ค่อยเล่นมุก
อ๋อเหรอ กินดีๆเด้อไอ้เหี้ย นี่คือการพลิกปลาของเซียนบุ๊กท้องโบเด็กท้องโบเป็นกำลังใจให้เขาด้วยฮะจริงๆไม่ร้อนดูดินะ
จริงๆไม่ร้อนจริงๆมันไม่ร้อนหรอกปลาพี่เนี่ยมันไม่ร้อน
จริงไม่ร้อน เออ ใช่เห็นไหมนะเออ
ได้จับได้ มัน
เฮ้ย
มันไม่เป็นไร มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เฮ้ย
เออต้องจับติ่งหู
ไม่ไม่เช็ดทำไมเช็ดทำไมจับติ่งหูทำไมจับติ่งหูทำไม
เออไม่ร้อนต้องจับติ่งหูตอนนี้
จับติ่งหูทำไมไอ้สัตว์
ตอนเด็กๆร้อนต้องจับติ่งหูเป็นไรพี่ร้อนจะหายพี่เคยปะ
เออเนาะ เออมันช่วยช่วยผ่อนเบาขึ้นนะ
น้ำเดือดแล้ว
ไหนดู
ปลาลงเลย
โอ้ พยายามกดให้มันจมน้ำอ่า แต่อย่าไปคน อ่า ดีไปว้าว ทั้งวันทั้งคืนกันแล้ววันนี้โอ้ย
เปิบก่อนให้พี่เปิบก่อนเลย
จวก
พี่เปิบก่อนเลย
อืม อุ้ยล่วงโทษโทษโทษขออภัยมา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 เด้อกินข้าว เอาสามสองหนึ่งมาเด้อกินข้าวคิดถึงเสียงหลังเลยอ่ะ
เปิบ
อ่าไข่ทอด
อืม
ลงคอเลยใช่ลุกมาสอง มามามา สดแบบเซียนหลัง อือ แม่งเสือกอร่อยเฉยเลยวะ
แบบ
อืมอร่อยเฉย
ดีไหมพี่ดีไหม
โคตร work อะ
ว้าว
โอ้
ร้อน อืม อร่อยกว่าต้มไก่พี่บิวบอง
เอ้ยจริงว่ะ มีคนกินปลากินไม่เป็นตรงนี้ส่วนที่อร่อย มีไข่ไหมดูดิดูดิมีไข่ไหม
โอ้นี่ไง
โอ้ สดไข่ให้ดูฮะวันนี้ ไข่ปลา โอ้ย เชี่ย feeling แม่งโคตรดีตักกับน้ำต้มปลานะ
โอ้ยนี่ต้องโทษเจหลังนะพี่
เสพติดชีวิตแบบมาลายา รอบนี้ต้องขออภัยนะครับขาดอองเจไปหนึ่งคนนะอองเจภารกิจไม่ว่างนะครับตอนนี้ต้องตัดงานแบบทรหดทรกรรมไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะฮะ คนที่เขามาเขาก็จะชิวๆประมาณนี้ฮะ
โอ้ my god
ดูไข่
โอ้
ไอ้บุ๊กล่อแบบ
อุ้ยใหญ่กว่าไข่พี่นะเนี่ย
มึงรู้ได้ไงเคยเห็นเหรอ
เคยเห็นแล้วดับปื้อปื้อ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องบุ๊กเด็กท้องโบนะครับ
บุ๊กแบบล่อก้อนเดียวแบบมันเม้นเลยอะมันเม้นเลย
อืม
โอ้ เราขาดเครื่องดื่มมากาทีนะพี่
ใช่ ถูก คลิปกูติดเหลืองอีก
ขอเข้าหม่องนี้บ้างครับ
คอแห้งผงชูรสเยอะเกิน อืม
โอ้ my god
นี่ไงมาพี่แบงค์มากินข้าว
แบงค์มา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 กินข้าวแบงค์มา
มามาชิม มาโหลดมาโหลดให้
ยินดีต้อนรับกับเซียนแบงค์ด้วย
เป็นไงครับ
โอ้ยฟิน
ฟินป่ะพี่
ต้มปลาไข่เจียวนะฮะแค่นี้ก็เพียงพอกับข้าวหนึ่งมื้อนะครับไม่ต้องไปสรรหาอะไรแบบที่มันอลังการงานสร้างเลยเป็นอะไรที่ feeling นะพืชผักก็หาในป่ามึงให้กี่คะแนนสำหรับข้าวมื้อเนี้ย
มื้อนี้เหรอผมให้จากความแบบเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ผมให้ประมาณ เก้าจุดห้า
หายไปไหนห้า
หายไปเพราะว่ามันไม่มีใบมะกรูด
ตรงๆกูว่าเค็มไปหน่อย ผงชูรสเยอะเลยคอแห้งเลยเฮียจริงๆแล้ว อี พี เนี้ยผมอะมารอบสามมานะที่ฟาร์มเนี่ย มันเห็นอะไรได้หลายอย่างนะก็คือหนึ่งเลยคือความเป็นบ้านๆสองเลยก็คือสิ่งที่เราหาจากของพื้นบ้านทั่วไปพวกนี้เอามาประกอบเป็นอาหารในมื้อต่อมื้อเนี่ยอย่างไข่ไก่ที่เห็นเนี่ยผมก็รีวิวที่ผ่านมาเนี่ยไข่ไก่ผมก็หยิบมาจากสดๆเลยจากฟาร์มปลาเนี่ยไปหว่านแหผักเราก็ไปหากันในป่าเดินหากันแบบชิวๆมันต่างกันในเมืองนะ feel feeling อะมันต่างกันในเมืองในเมืองเราเจอหนึ่งเลยความวุ่นวายกว่าเราจะไปซื้อของซื้อข้าวซื้ออะไรอะเราต้องออกรถสตาร์ทรถไปเจอรถติดบ้างเจอตลาดเจอผู้คนในตลาด
ซื้อ
เจอผู้คนในตลาดแต่เนี้ยคือเราก็เดินเล่นไปชิวๆในป่าเราก็มาประกอบเป็นอาหารมื้อหนึ่งให้เราได้กินอิ่มนะอันนี้ก็เป็นวิถีของเซียนหลังที่เราไปศึกษากันมาแล้วก็อยากจะมาลองทำเองแล้วก็ request ให้เพื่อนๆดูว่าสิ่งที่เราไปได้จากเซียนหลังมาเนี่ยนึ่งข้าวเหนียวเองอะไรเองเนี่ยในชีวิตนี่ไม่เคยได้นึ่งข้าวเหนียวเองเลยนะ
เคยซื้ออย่างเดียว
หาปลาเออ
ห่อละห้าบาท
แต่ยอมรับเลยว่าจับปลามือเดียวแม่งโคตรยากเลยเซียนหลังแม่งสุดจริงจริงๆแล้วบางคนอาจจะเห็นได้น้อยนะแบบว่า feeling ของแจ็กแปปโฮทำไมเฮ้ยมาแนวแนวมา way นี้วะผมว่านะบางทีเราทำอะไรแล้วชิลแล้วเราชอบนะเวลานั้นที่เรากำลังทำอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคหรือเรา ทำแล้วเรารู้สึกว่าแม่งสบายใจเราก็ทำไปเลยนะช่วงเวลานั้นนะครับแล้วเราค่อยปรับเปลี่ยนเอานะฮะไม่ว่าจะการทำงานหรือการใช้ชีวิตบางคนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่สุขเราก็มูฟไปหาทำอย่างอื่นที่มันใหม่ๆที่มันแตกต่างจากแบบเดิมๆอะเนาะที่คนเขาเคยเสพเรามาที่คนเขาเคยดูเรามาว่าเราแม่งเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้ลองตัดแบบชิลๆลื่นๆในฟาร์มแบบไม่ต้องแบบมีความเป็นแบบโวยวายหรือมีความเป็นแบบว่าโตกตากเราอยากมาลองใช้ชีวิตชิลๆแต่รอบหน้านะครับผมสัญญาเลยว่าผมจะพาทีมงานมาด้วยก็คืออองเจอองบุ๊กอองลีมากันให้ครบเลยนะมาทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรเดี๋ยวมีกิจกรรมผมขอแบบรายการชิวๆอย่างเงี้ยผมจะตั้งปณิธานไว้เลยว่าเดือนละหนึ่งครั้งเราจะมาลงคลิปแบบนี้นะพาพวกทีมงานพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรในแต่ละสถานที่ว่าที่อื่นจะเป็นที่ไหนบ้างฝากติดตามแจ็คชาวไร่ไว้ด้วยนะครับว่า อี พี เนี้ยจะเป็น อี พี ที่สามครับแต่เป็น
ครับผม
อี พี ที่ soft จากต่างจากอี
ครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งความเกรียนก็ยังมี
พีอื่นมา ใช่แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเกรียนแล้วก็มีความเฮฮามีอะไรให้เจมานะฮากว่านี้อีก
ครับ ครับ
เออก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับชีวิตที่ไม่ติดหรูไม่ติดหรานะครับกับบรรยากาศแล้วก็บ้านนอกคอกนาอย่างนี้นะครับกับฟาร์มกับไร่กับวัวควายกับกลิ่นโคลนสาบควายหาปูหาปลาหาอะไรดูบรรยากาศแบบบรรยากาศเย็นๆนะฮะผมว่า feeling นี้มันไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะหาบัตรหาซื้อบัตรอะ เวลาเราอยู่กรุงเทพเราคิดถึงอะว่าเฮ้ยพี่มีบัตรขายไหมบัตรฟาร์มบัตรอะไรผมอยากมา feel นี้มันไม่ได้นะเราต้องออกมาทำเองนะอยากได้ต้องออกมาค้นหาตัวเองบางคนเนี่ยอยู่บ้านนอกไปทำงานกรุงเทพคิดถึงบ้านคิดถึงอะไร feel เดียวกันครับผมก็คิดถึงเนี่ยผมถึงกลับมาแล้วทำเนี้ยมันรู้สึกแบบเชื่อแม่งใช่ว่ะนี่แหละคือชีวิตที่ลงตัวที่สุดละสุดยอดฝากไว้ด้วยครับ อี พี หน้าเราจะไปฟาร์มที่ไหนกันต่อแล้วก็จะไปสนุกที่ไหนฝากติดตามแจ็กแปปโฮด้วย Let's go.